ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel รักพี่เสียดายน้อง เลียม แฮร์ริสันมองศึกหยุดโลก “ตะวันฉาย vs ซุปเปอร์บอน” ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เลียม แฮร์ริสันเกิดอาการสองจิตสองใจเมื่อต้องวิเคราะห์ไฟต์หยุดโลกระหว่าง “ตะวันฉาย กับ ซุปเปอร์บอน ฟันธงไม่ได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกนี้ สำหรับศึกชิงแชมป์โลกระหว่าง2ซุปเปอร์สตาร์ชาวไทย “ตะวันฉาย และซุปเปอร์บอน เป็นศึกที่แฟนๆมวยจากทั่วโลกต่างเฝ้ารอการโคจรมาเจอกันของทั้งสอง รวมถึงเลียม แฮร์ริสันนักชกหมัดหนักแฟนมวยตัวยงจากเกาะอังกฤษที่ตื่นเต้นกับไฟต์นี้อย่างออกหน้าออกตา ด้านเจ้าของเข็มขัด “ตะวันฉาย แชมป์โลกวัย 24 ปี โชว์ฟอร์มแกร่งได้อย่างดีวันดีคืน หลังจากป้องกันตำแหน่งครั้งแรกจากจามันยูซูพอฟผู้ท้าชิงอันดับ 2 ของแรงกิ้งโดยการจัดซ้ายพิฆาตเผด็จศึกสำเร็จภายใน 49 วินาทีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยในไฟต์ล่าสุด “ตะวันฉาย ได้หันมาชิมลางกติกาคิกบ็อกซิ่งใน ONE ใช้แข้งซ้ายเล่นงานดาวิดคีเรีย คู่แข่งจอมเก๋าจากจอร์เจียจนแขนเดี้ยง และคว้าชัยชนะ TKO ในยกที่ 3 ขณะที่ซุปเปอร์บอนอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งชาวไทยวัย 33 ปี ก็เพิ่งหวดก้านคอไทฟุนออสแคนหลับกลางอากาศกู้ศรัทธาจากแฟนมวยได้สำเร็จ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากเสียเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทให้กับชิงเกตอาราซอฟไปเมื่อต้นปี หากดูจากฟอร์มล่าสุดที่ต่างปิดเกมคู่แข่งได้อย่างเฉียบขาดของทั้งคู่แล้ว เลียมก็ยิ่งคาดหวังความดุเดือดเลือดพล่าน ที่จะบังเกิดขึ้นเมื่อนักมวยชาวไทยทั้งสองได้ประจันหน้ากันบนสังเวียน อย่างไรก็ตามเลียมมองว่าทั้ง “ตะวันฉาย และซุปเปอร์บอนต่างมีสไตล์การเตะที่หนักหน่วงคล้ายกัน โดย “ตะวันฉาย มีจุดเด่นในเรื่องของการมองหาจุดอ่อนในร่างกายของคู่ต่อสู้ และเล่นงานจุดอ่อนนั้น ส่วนซุปเปอร์บอนจะรอโอกาสใช้ความผิดพลาดของคู่แข่ง และสวนกลับแบบเด็ดขาดด้วยลูกเตะก้านคอของเขา ซึ่งก็ทำเอาเลียมลำบากใจที่จะเลือกว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกหยุดโลกครั้งนี้ สำหรับ “ตะวันฉาย กับซุปเปอร์บอน ผมชอบไฟต์นี้นะ ซุปเปอร์บอนอาจมีเทคนิคเหนือกว่านิดหน่อย แต่ “ตะวันฉาย เขาคม เร็ว ทรงพลังมาก และชกมวยไทยมามากกว่า ผมคิดว่าเขาอาจแข็งแกร่งกว่าซุปเปอร์บอนนิดๆ แต่ไม่ว่ายังไงเกมนี้ต้องออกมามันสุดๆ แน่นอน ซุปเปอร์บอนสามารถเอาชนะคู่ชกได้ด้วยเทคนิคและทักษะของเขา เห็นได้ชัดว่าลูกเตะของเขาอันตรายขนาดไหน ให้ตายเหอะ มันต้องออกมามันหยดแน่ แต่ครั้งนี้ผมให้ “ตะวันฉาย ก็แล้วกัน จริงๆ แล้วผมตัดสินใจไม่ได้หรอก ผมรักพี่เสียดายน้อง แต่ผมคิดว่านี่จะเป็นไฟท์ที่สุดยอดครับ แฟนๆ สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ และติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ